สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกอยากได้ ID ไก่ตันมาที่ร้านนี้สิครับ SmokeBux รับบริการเติม Robux รับกดเกมพาสและผลถาวร และขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ SmokeBux เท่านั้นนะครับ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง EDL Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม blox fruit นะครับ วันนี้พี่ก็มี ID มาแจกนะครับ เป็น ID ฝากแจกนะครับ ID ผลพระดาบโยรุนะครับ โอเคครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่พี่จะแจกก็ฝากเพื่อนเข้าไปกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงแจกรหัสเกม blox fruit ต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็เป็น ID ฝากแจกของพี่คนนี้ครับเนี่ยครับ ก็ขอขอบคุณที่นำ ID โหดๆตึงๆมาแบ่งปัน FC ของผมเล่นนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับ โอเคครับ ถ้าใครอยากได้รหัสนี้ก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ พี่จะขึ้นรหัสไว้ให้ในคลิปนะครับ ดูให้จบนะครับ พยายามดูให้จบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามของพี่ก็จะขึ้น 7,000 subscriber แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดติดตามคอยให้กำลังใจกันเสมอมา คอย support กันเสมอมานะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อพี่เลยนะครับ โอเคครับ พวกของก็มีประมาณนี้ครับ มีดาบโยรุนะครับ โหดมากเลยครับสำหรับ ID นี้นะครับ แต่เวลมันยังไม่ตันนะครับ เอาไปเก็บเองอีกนิดหน่อยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติม Robux กดผลกด game pass นะครับ ก็ติดต่อได้ที่เว็บ SmokeBux เลยนะครับ พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับ ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ยิ่งใช้เยอะก็ยิ่งมีสิทธิ์ได้ ID ฟรีนะครับ เพราะเปอร์เซ็นต์การแจก ID นี่เยอะมากเลยครับสำหรับเว็บนี้ครับเขาเป็นสปอนเซอร์การแจกรหัสนะครับ ถ้ามีลูกค้าเยอะเท่าไหร่เขาก็จะเอารหัสมาแจกให้เท่านั้นนะครับ และสำหรับใครที่ได้ ID นี้ไปนะครับ ก็อย่าลืมรายงานตัวด้วยนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าแจกจริงนะครับ อันนี้เป็น ID ฝากแจกมานะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าพี่เอามาแจกให้ไม่จริงนะครับ ใครที่ได้ไปก็อย่าลืมรายงานตัวด้วยนะครับสำหรับรหัสผลพระดาบโยรุนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จบกันไปอีกหนึ่ง ID นะครับ